กราบเรียนครับพี่น้อง แล้วฝากถึงท่านนายกประยุทธ์นะครับจันทร์โอชา วันนี้ผมผู้การวินัยมาเติมน้ำมันประมาณ300 บาทที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับ300 บาทได้น้ำมัน8 ลิตรครับ แล้วก็แวะมาเติมแก๊ส LPG ที่ปั๊มอีกแห่งหนึ่งลิตรละ16 บาทครับ พี่น้องครับตอนนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกลดลงแล้วนะครับเหลือประมาณ78 เหรียญต่อบาร์เรล ฝากถึงท่านนายกประยุทธ์นะครับ น้ำมันลิตรเดียวแก๊สลิตรเดียวถ้าท่านแก้ปัญหาไม่ได้วันนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งนะครับท่านอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านคุยว่าจะทำต่อจะทำต่อเนี่ยนะท่านแสดงฝีมือได้ไหมครับวันนี้ท่านจะหมดอำนาจแล้วเนี่ยน้ำมันลิตรเดียวแก๊สลิตรเดียวเนี่ยลดราคาให้สอดคล้องตลาดโลกได้ไหม วันนี้ต้นทุนการกลั่นน้ำมันลิตรบาร์เรลละ78 เหรียญต่อบาร์เรลวันที่28เนี่ยนะครับ ต้นทุนการกลั่นน้ำมันอยู่ที่16 บาทต่อลิตร วันนี้หน้าปั๊มขาย35 บาทแก๊สโซฮอล์95อันนี้ต้องฝากถึงท่านนายกประยุทธ์นะครับแล้วฝากถึงไอ้รัฐมนตรีหัวดอ ไอ้รัฐมนตรีหัวดอ มึงรู้ไหมน้ำมันตลาดโลกลดลงแล้วเหลือไม่เกิน80 เหรียญต้นทุนการกลั่นอยู่ไม่เกิน16 บาท มึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงขาย35 บาทนะมึงบ้าเปล่า มึงเห็นใจประชาชนไหมนายกประยุทธ์ครับช่วยเขกหัวไอ้รัฐมนตรีหัวดอหน่อยนะครับ ตอนนี้ตลาดโลกน้ำมันลดแล้วนะครับ น้ำมันลดแล้วเหลือ16 เหรียญไอ้16 บาทต่อลิตรหรือ78 เหรียญต่อบาร์เรล แต่ก่อนนั้นจำได้ไหมน้ำมันอยู่ที่ประมาณ30 บาทต่อลิตรนั้นนั่นคือน้ำมันตลาดโลกอยู่ประมาณ80 เหรียญต่อบาร์เรล แต่น้ำมันมันขึ้นมา35 บาทเพราะอะไรเพราะน้ำมันตลาดโลกขึ้นมา100 เหรียญ แต่วันนี้น้ำมันตลาดโลกลดลงแล้ว20 เหรียญเหลือประมาณ80 เหรียญไม่เกิน80 เหรียญ และเมื่อ 2-3 วันอยู่ที่ประมาณ69 เหรียญด้วยซ้ำ วันนี้ไอ้รันตีหัวดอ มึงดูยังไงว่าน้ำมันลดราคาแล้วยังไม่ลดราคา พวกมึงเนี่ยเงินเดือนเป็นแสน รถก็ฟรี นะครับประชาชนนะค่าแรง300 บาท300 บาทเติมน้ำมันได้8 ลิตรไอ้ห่าไอ้รันตีหัวดอ มึงใช้ประชาชนสาปแช่งถึงไหนว่ามึงอย่าเห็นแก่ตัวให้มากนัก ถ้ามึงทำไม่ได้มึงลาออกไปท่านนายกประยุทธ์ครับวันนี้คุยนะครับท่านคุยว่าจะอยู่ต่อจะทำต่อเนี่ยของเก่าคุณทำหาอะไรไม่ได้เลยน้ำมันลิตรเดียวคุณลดราคาได้ไหมครับให้สอดคล้องตลาดโลกครับนายกประยุทธ์ถ้าทำไม่ได้นะอย่ามาอยู่ต่อเลยครับไปอะครับฝากครับ